สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แบบฝึกหัด เจ็ดจุดเก้า โจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบ ข้อ หนึ่ง แรกเกิดแก้วตาหนัก สาม กิโลกรัม ปัจจุบันแก้วตาหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม แก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นกี่กิโลกรัม คำตอบ ควรหนักมากมากกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมคะ น้ำหนักเพิ่มขึ้น ปัจจุบันหนัก ยี่สิบ แรกเกิดหนัก สาม น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็จะต้องน้อยกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม น้อยกว่าต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีลบ เราอาจจะใช้เส้นจำนวนในการหาคำตอบก็ได้นะคะ ก็คือจากศูนย์ไปจนถึงปัจจุบันมีน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม หักน้ำหนักแรกเกิดออกไป หนึ่ง สอง สาม หักน้ำหนักแรกเกิดออกไป สาม กิโลกรัม ก็จะเหลือ สิบเจ็ด กิโลกรัม ก็จะได้ว่า ยี่สิบ นับถอยหลัง สาม ได้ สิบเจ็ด ดังนั้นแก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น สิบเจ็ด กิโลกรัม หรือเราอาจจะคิดได้จากปัจจุบันแก้วตาหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม แรกเกิดแก้วตาหนัก สาม กิโลกรัม จะได้ แก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ลบ สาม เท่ากับ สิบเจ็ด กิโลกรัม ดังนั้นแก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น สิบเจ็ด กิโลกรัม หรือเราอาจจะคิดได้จากการนำการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ก็คือ ยี่สิบ ลบจำนวนใดเท่ากับสาม หรือว่าสามบวกจำนวนใดเท่ากับยี่สิบ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบนะคะ เราก็จะนำ ยี่สิบ ลบ สาม ยี่สิบ ลบ สาม เท่ากับ สิบเจ็ด ดังนั้นแก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น สิบเจ็ด กิโลกรัม ข้อหนึ่งตอบ แก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น สิบเจ็ด กิโลกรัม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับน้ำหนักง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ